พ่อเป็นหนู
สำหรับพ่อเหรอ
อืม
พ่อเขาชอบตัว
นะ
ก็คล้ายๆกันแหละ ตัวนี้แล้วกัน
เฮ้ยพ่อคิดหนู
หนูคิดว่าตัวไหนล่ะ หนูยังไม่เลือกเลย ไหน นี่ ของพ่อนี่นะ
อืม
เดี๋ยวดู ได้อย่างที่คิดไว้หรือเปล่า
ได้เวลาเปิดถุง
แทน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  แทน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  ตือดือดือดือ
เดี๋ยว
ดือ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 
เดี๋ยวอะไรนะ
ตือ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 ดือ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 อันนี้ป้ายมั้งเนี่ย ดูสิแต่ตัวไหน เออน่าจะเหมือนตัวที่พ่อคิดไว้มากกว่าวะ เฮ้ย
ให้ตัวนี้
ไหน ขอดูหน้าดิ โอ้โหไหนขอดูหน้ามันหน่อย
สิงโต
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
มันคือสิงโต
โอ้โห ตัวเนี้ย
ใช่
ชอบไหมล่ะตัวเนี้ย ก็ได้อยู่นะ
มันน่ารักดี ตัวไหน
ถึงจะผิดเป้าหมายที่เล็งไว้สักหน่อย แต่ก็ชอบอยู่ใช่ไหม
ใช่